เมอเวนพิค รีสอร์ท เขาใหญ่นะคะ เหมือนยุโรปมากค่ะ สวยมากๆ เหมือนปราสาทในเทพนิยายเลยนะคะ เรามาแวะ Chocolate Factory นะคะ โอ้ดูแล้วนึกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะคะเนี่ย วันนี้มาเที่ยวเขาใหญ่กันค่ะ เจอที่พักสวยว้าวแบบนี้ค่ะทุกคน เมอเวนพิค รีสอร์ท เขาใหญ่ เขาบอกว่าเป็นสไตล์ทัสคานีอิตาลีเลยนะคะ ไปเช็คอินก่อนค่ะ ที่ตึกนี้นะคะ ขอว้าวอีกสักรอบนะคะ สวยแบบนี้นึกว่าอยู่เมืองนอกนะคะเนี่ย
สวยมากเลยค่ะ อากาศดีดีกำลังจะไปที่ห้องพักค่ะ มีสนามกอล์ฟด้วยเนาะ ใช่ค่ะ ใหญ่มาก
ทางไปห้องพักนะคะ มาถึงห้องพักแล้วนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ว้าว สวยมาก เลิศหรูสไตล์ยุโรปเลยนะคะ ตอนจองก็คิดว่าคงสวยแหละ เจอของจริงสวยถูกใจมากๆ มุมนี้เหมือนเตาผิงนะคะ มาชมวิวด้านหลังห้องพักกันนะคะ ดีมากเลยค่ะทุกคน มาดูสุขภัณฑ์และของใช้ในห้องน้ำกันนะคะ
ไดร์เป่าผมนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทานได้นะคะ มีน้ำให้ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าฟรีหรือเปล่านะคะ โอ้อันนี้ไม่น่าจะฟรีนะคะ
มาเที่ยวช่วงเดือนตุลาคม ท้องฟ้าอาจจะครึ้มไปหน่อยนะคะ แต่อากาศดีมากค่ะ
ลานตรงนี้เขาจะมีชิงช้าอยู่นะคะ อยู่ใต้ต้นไม้ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นที่พักอาศัยนะคะ อ่า ตรงนี้ที่มีป้ายก็จะเป็นล็อบบี้นะคะ
บรรยากาศช่างเหมือนยุโรปจริงๆนะคะ ภูเขาสีฟ้าหม่น ปกคลุมด้วยเมฆหมอกสีขาว โรแมนติกมากเลยค่ะ จองที่พักช่วง low season ได้โปรพิเศษนะคะ นี่ต้นไม้จริงนะคะ ตัดแต่งซะเนียนกริบเลยค่ะ
โอ้เหมือนปราสาทเทพนิยายนะคะ เขาก็จะมีให้ทานขนมตอนบ่ายสามถึงสี่โมงนะคะ โอ้ย อันนี้เป็นช็อกโกแลตแน่เลย อ๋อ นี่เป็นเค้ก อันนี้ก็ใช่นะคะ ว้าว สวยงาม อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูวิวตรงนั้นนะคะ ด้านหลังเป็นสนามกอล์ฟนะคะ อืม นี่นะคะ มีวิลล่า เห็นไกลๆไหมคะ เป็นวิลล่านะคะ โอ้เป็นแนวยาวไปนู่นเลยนะคะ เมอร์เวนพิกในส่วนที่เป็นที่พัก มันจะมีอาคารอยู่สามหลัง อาคารหนึ่ง สอง สามนะคะ อาคารนี้ก็เป็นอาคารที่เป็นล็อบบี้เป็นส่วนของเช็คอินนะคะ ติดกับล็อบบี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ส่วนด้านบนที่เราจะไปก็จะเป็นฟิตเนส นี่นะคะ ถ้าใครชอบว่ายน้ำมาได้เลยนะคะ
มีทั้งสระแบบในร่มและแบบกลางแจ้งนะคะ สระว่ายน้ำที่นี่กว้างใหญ่และสวยมากค่ะ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ ได้เดินสูดอากาศดีๆ ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องเครียด เป็นนายของตัวเอง เป็นความสุขของชีวิตหลังเกษียณเลยค่ะ ก็อย่างที่ใครได้กล่าวไว้ว่า สุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกนะคะ มูลค่าก็ไม่เท่ากัน สั้นๆก็คือ สุขใครสุขมันถูกต้องที่สุดค่ะ มาดูวิวยามเย็นพร้อม welcome drink นะคะ เที่ยวอาหารสไตล์ไทยยุโรปค่ะ เย็นนี้มีลาบปลาแซลมอนนะคะอ้าวดูพริกสกอนปีกไก่ทอดนะคะ
มาแล้วนะคะ
ต้มโคล้งปลาคังนะคะ
อาคารที่พักก็เริ่มมีแสงไฟแล้วนะคะ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ที่เมอร์เวนพิคเขาใหญ่ค่ะ เช้านี้อากาศสดใสมากๆเลยค่ะ มีแสงแดดออกมาแล้วนะคะ
มาตรงนี้เป็นเช้าวันใหม่แล้วนะคะ
สวยมากๆเลยนะคะนี่
ทานอาหารเช้ากันนะคะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
เปิดหกโมงจนถึงสิบโมงครึ่งค่ะ
เขาก็จะบอกว่าช่วงไหนคนเยอะไม่เยอะนะคะ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ และอาหารเช้าที่นี่เยอะมากเลยนะคะ ถ้าไม่มานี่ถือว่าพลาดอย่างแรงนะคะ ตรงนี้เป็นห้องอาหารเช้านะคะ เป็นส่วนที่อยู่ในอาคารนะคะ บรรยากาศโต๊ะข้างนอกนะคะ ก็กินลมชมวิวไปด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ คือด้านนอก เช้าวันนี้อากาศสดใสมากเลยนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าเลยนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟนะคะของโรงแรมนะคะ สวยมากเลยนะคะ มาในช่วงนี้ก็จะมีอาหารเจนะคะ ขอแอบดูซิ อ๋อ โอ้ อ๋อ สวยงาม อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตำลึง คนนี้ถ่ายคนทำด้วยนะ <laughs> โอ้ นี่ไงก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ตำลึงจริงๆด้วย ไข่ station นะคะ อ๋อ ดูไข่สิ แอบดู แอบดู อ๋อ อันนี้เป็นติ่มซำสลัดโบโลน่านะคะ อันนี้เป็นพาสต้า ขอเปิดหน่อย ว้าว โบโลน่าไก่ มาโรงแรมเมอร์เวนพิค ต้องไม่พลาดอาหารเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นชีสทั้งหลายนะคะ นี่นะคะ โอ้โห อีกประเภทหนึ่งนะคะ อร่อยมาก บรรดาสลัดอะไรทั้งหลายนะคะ ลายนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวเราต้องมาลายนี้นะคะ ของเรา นี่นะคะ โอ้ น่ากิน น่ากิน แตงโม แก้วมังกร มะละกอบลูเบอรี่แน่นอน อันนี้โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะคะ นี่เป็นประเภทข้าวต้มนะคะ โอ้ น่ากินมากเลย เพราะฉะนั้นก็มาที่นี่อย่าพลาดนะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศ อันนี้ก็คือไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกหมู แกงถั่วอินเดีย แฮม อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะคะ ซุปฟักทองนะคะ แกงเผ็ดไก่ ผัดปลาขึ้นช่าย โอ้ น่าสนนะ อันเนี้ย ผัดผักรวม นี่ โอ้ ข้าวผัดแน่นอน ค่ะ เป็นโต๊ะด้านใน กว้างขวางนะคะ ห้องอาหารนี้ อันนี้ก็บรรดาน้ำ ขนมปังกลูเตนฟรีนะคะ ก็คืออันนี้ นี่ บรรดานม บรรดาแยม บรรดาไซรัปทั้งหลายนะคะ นี่ อู้ อันนี้ก็วอฟเฟิล แพนเค้กนะคะ อันนี้น่ากินมากเลย นี่ขนมนะคะ อันนี้ก็ใครจะมาปิ้งก็ขนมปังฝรั่งเศสนะคะ โอ้ แต่ที่สำคัญที่นี่ ขนมเยอะมากเลย ใครชอบก็มาที่นี่นะคะสาวกขนมอบ ขนมปัง โอ้ยเยอะมากกินไม่หวานไม่ไหวนะคะ ปาท่องโก๋ นี่ หัวซอง มีมูสลี่ ซีเรียล นี่เป็นคอนเฟลก ใครจะใส่อะไรก็มาใส่นะคะ นี่นะคะ อ๋อ เป็นเครื่องดื่มทั้งหลายนะคะ โห เนี่ย โอ้โห นี่ ไอซ์ช็อกโกแลต แล้วก็ไอซ์กาแฟนะคะ น่าจะเป็นโอเลี้ยงนะคะ น้ำผลไม้นะคะ น้ำแข็งนะคะ กาแฟนะคะ นี่ ตรงนี้เขาก็มีชานะคะ โอ้ เป็นชาอังกฤษนะคะ เริ่มต้นด้วยสลัดนะคะ เห็นแล้วอดใจไม่ได้นะคะ ทุกอย่างดีหมดเลย รายอาหารมีทั้งอยู่ในห้องอาหารนะคะ แล้วก็อยู่โซนด้านนอก
ใส่ผักได้ทุกอย่างนะคะหรือจะเอาแต่ตำลึง
เอาแต่ตำลึงก็พอค่ะ
ได้
ตรงปกไม่จกตาแน่นอน
ตรงปก
นี่ โอ้ เขย่าเขย่าเขย่า นี่
เป็นไก่
โอ้ เป็นไก่นะจ๊ะ
ไก่บด
เป็นไก่ อ๋อ แล้วก็มีลูกชิ้นไก่ ไม่ใช่ลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมู
เอาลูกชิ้นหมู <laughs> ลูกผสมนะเนี่ย
ลูกผสม
โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวตำลึง คนทำอยู่นี่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวตำลึงนะคะ แต่เขาใช้เส้นข้าวซอยนะคะ ส่วนนี้จะอยู่ด้านนอกอาคารนะคะ ลมเย็นสบายนะคะ นี่รายอาหารเช้าเยอะมากเลยนะคะ ไม่มาถือว่าพลาดอย่างแรงนะคะ เยอะมากๆเลย
อาหารคาวหวานแล้วก็เครื่องดื่ม
นี่นะคะ ต้องมาเจอกันที่นี่นะคะ เมอร์วินพิกเขาใหญ่นะคะโอ้ย มองไกลๆจะเห็นหมอกนะคะ ที่นี่ก็นอกจากจะมาพักผ่อนแล้วก็มาเล่นกอล์ฟกันได้นะคะ ตอนนี้มีละอองฝนนิดๆมานะคะ โอ้ เขามีมุมสวยเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในนี้นะคะ เดินชมด้านนี้ก่อนนะคะ โอ้ตัดซะเรียบกริบเลย โอ้บริเวณเขากว้างนะคะ ตรงส่วนนี้เขาก็จะเปิด สิบโมงนะคะ ใครชอบถ่ายรูป เมอเวนพิค รีสอร์ท เขาใหญ่นะคะ สวยมากๆ เป็นส่วนที่เรียกว่าโอโซนออร์แกนิกฟาร์มค่ะ สนามเปตองค่ะ นี่เขามีร้านให้ช้อปปิ้งด้วยนะคะ เมอเวนพิค รีสอร์ท เขาใหญ่ เรามาแวะ Chocolate Factory นะคะ หน้าร้านเขานะคะ โอ้เขาเปิดตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ อ๋อเขามีกิจกรรม โอ้ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ทำช็อกโกแลต อ๋อ นี่เป็นฉีดเป็นรูปรองเท้านะคะ โอ้ มีทุกอย่างเลย อืม โอ้ ดูแล้วนึกว่าสวิตเซอร์แลนด์นะคะเนี่ย
ใครที่เป็นสาวกช็อกโกแลตผ่านมาต้องห้ามพลาดนะคะ
นึกว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะเนี่ย โอ้ โอ้โห บ้านเราไม่ธรรมดานะคะ มีทุกอย่างนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน ชอบมากเลยพุดดิ้งอ่ะ อันนี้เป็นพายพับสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ก็เป็น banana chocolate chips นะคะ อันนี้ก็เป็น coffee bean classic นะคะ นี่เขาบอกว่าประโยชน์ของ dark chocolate ก็คือมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูง Stone Macadamia Dark Chocolate นี่เคยเห็นที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขายกันแบบนี้เลยนะคะโอ้อันนี้หนาๆเลยเนาะ
Taste of Happiness จริงๆค่ะ ดูอะไรก็น่ากินไปหมดเลย
นี่ครัวซอง เขาบอกว่าบราวนี่คลาสสิก best seller นะคะ อ่าลองสักอันหนึ่งนะคะ
Taste of Happiness แล้วค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ
นี่เราถึงที่ทำการอุทยานแล้วนะคะ ก็เป็นจุดพักรถได้นะคะ สามารถเข้าห้องน้ำได้นะคะ หรือจะถ่ายรูปก็ได้นะคะ มาถึงที่พักริมทางนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะคะ ก็สวยงามนะคะ มาเขาใหญ่อย่าลืมแวะที่นี่นะคะ อากาศดีมาก แต่ลมมันแรงนะคะ ดูหมวกสิคะจะปลิวแล้วอู้ เฮ้
เที่ยวท่องกับ Tong Na Nart แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ